ขณะนี้เวลา สองทุ่ม 1 นาที <coughs> ค่ำคืนของ วันพุธ ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 บรรยากาศ เหมือนจะมีฟ้ามีฝนแต่มันก็ไม่ใช่ มีเสียงฟ้าร้อง ลม เย็นก็ไม่เย็น อบอ้าว ที่มันเย็นก็มีเหงื่อนิดหนึ่งพอลมกระทบนิดๆมันเป็นบรรยากาศพระอืดพระอม แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันจะพระอืดพระอม สดชื่น หรือเบิกบาน โศกเศร้า ธรรมชาติมันคือธรรมชาติ แต่ความรู้สึกที่ว่ามานั้น ก็คือเรา สัญชาตญาณมันอาจจะ บอกอย่างนั้น ด้วยความเคยชิน แต่ว่าเราจะปรุงจิต ให้เกิดความยินดียินร้าย นั่นอีกเรื่อง บรรยากาศบางที มันผะอืดผะอมมัน ไม่น่าพึงพอใจ แต่ถ้าเราวางจิตเป็นกลางวางจิตเฉย เข้าใจรู้เรื่องแล้วก็มองความเป็นจริงของธรรมชาติ ไม่ให้จิตเป็นทุกข์ มันก็ถือว่าผ่าน ถ้าเกิดว่ามันสดชื่นบรรยากาศมันสดชื่นแจ่มใส เราก็ร่าเริงเบิกบาน ถ้ามันเบิกบานแล้วก็มีความ โล่งโปร่งเบาในใจ มันก็ผ่านอีก แต่ถ้ามันเบิกบานแล้วเราลิงโลด ยึดเกาะเกี่ยว มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องได้อย่างนั้น ก็ถือว่าไม่ผ่านอีก เราประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้มันได้ความรู้สึกเช่นนั้น ความรู้สึกที่จิตไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ยึด รู้เข้าใจ แล้วก็ปล่อยวางให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ อันนี้เรื่องส่วนตัว แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของส่วนรวมล่ะ มันคนละอย่างนะ เหมือนจะอันเดียวแต่มันไม่ใช่อันเดียว <coughs> ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวม เพื่อความงดงามของหมู่คณะ เพื่อเป็นแบบเป็นอย่าง เป็นแนวทางที่จะต้อง สืบต่อไปถึงลูกถึงหลาน มันก็ต้องทำให้เป็นอีกแบบหนึ่ง ระเบียบวินัยความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านของเมืองของพระศาสนา ปล่อยวางปล่อยทิ้งไม่ได้ เหมือนจริงจังในท่าทีเอาจริงเอาจังเข้มงวด เพื่อให้มันเข้าสู่ระเบียบ กฎกติกา เหมือนกฎหมายเหมือนรัฐธรรมนูญ แต่ในส่วนของจิต ปัจเจกบุคคล เราก็สามารถจะวางมันเสีย จบงานจบหน้าที่แล้วก็ทิ้ง ทิ้งความรู้สึกนั้นไป ไม่ให้มันเกาะมันเกี่ยวมันกุมจนกระทั่งเป็นทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่เมื่อหยิบงานนี้ขึ้นมาดูก็ต้องแก้ไขให้เข้าร่องเข้ารอยเข้าที่ ฟังให้เข้าใจนะ เครียดตลอดเวลาจริงจังตลอดเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับอันนั้นก็ไม่ถูก ปล่อยวางไม่เข้าใจไม่เอาอะไรเลย อันนั้นก็ปล่อยทิ้ง ถ้ามีคนประเภทนี้มากๆจะอยู่ได้ไหม จะดีไหม ถ้าประเภทปล่อยวางปล่อยทิ้งเนี่ย ถ้าเป็นครอบเป็นครัวผู้เป็นพ่อ บ้านเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนไม่เอาไหนปล่อยวางเอื่อยเฉยเหมือนพระบางรูป อย่างเนี้ยอยู่ไปวันๆเอื่อยเฉย แล้วจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ไหม นั่นแหละ ถ้าเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นนายกอบต.สสหรือผู้นำประเทศ เอื่อยอ่อย ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไปวันๆไม่จริงไม่จังประเทศชาติก็ล่มจมครอบครัวก็ล่มสลาย ไม่มั่นคงขึ้นมา แต่ถ้าจริงจังจนเครียด ก็จะรุ่มร้อนเกินไป มันมีเหลี่ยมมีคมมีแง่มีมุมหลายอย่าง แต่ถ้าผู้มีธรรมสมดุลอยู่ในใจทีนี้ จะประคับประคององค์กร ครอบครัวชุมชน สังคมประเทศชาติ เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปได้อย่างดีด้วย ฉะนั้นระเบียบกติกาสังคมมาตรฐาน ในการเป็นอยู่เนี่ยมันจะต้องมี หลักเกณฑ์ที่คนรุ่นก่อนๆทำไว้ เท่าที่ได้เห็นภาพบรรยากาศ เขาเนียบเลยนะอาตมาว่า รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวด ที่สร้างบ้านแปลงเมืองสร้างประเทศชาติมานะ รู้สึกว่าจะมีมาตรฐานและก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ เต็มที่เต็มกำลัง ในขณะเดียวกันนะ ธรรมะในหัวใจก็มี ศาสนา ก็มั่นคง ได้รับประโยชน์ด้วย อุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาแล้วก็ได้รับประโยชน์ศาสนา เหมือนกับปลูกผลไม้ได้กินผลไม้เลี้ยงไก่ได้กินไข่ เป็นอย่างนั้น บ้านเมืองก็ได้พึ่งพาอาศัย แต่พอมาถึงยุคปัจจุบันมันเอื่อยอ่อยเฉยชา ผู้คนก็เห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ ส่วนตนมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น คนดีก็มีอยู่ที่โลกอยู่ได้สังคมอยู่รอดเพราะคนดีคนเสียสละ แต่ คนที่เห็นแก่ตัวก็มากขึ้นเหมือนกัน ฉะนั้นทางรอดก็คือต้องอาศัยธรรมะ อาศัยธรรมะหลักธรรมคำสอนของพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม พราหมณ์ซิก ก็ดีด้วยกันทั้งนั้น ถ้าศาสนิกในแต่ละศาสนานำเอาหลักธรรมคำสอนของศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ ชีวิตหมู่ชีวิตสังคม สังคมก็จะอยู่รอด แอบอิงอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลหยิบยื่นแบ่งปัน ก็อยู่กันไปได้ แต่ว่าเราทีนี้น้อมเข้ามาเรา ที่อยู่ด้วยกัน เราสละบ้านสละเรือน ทิ้งความเป็นอยู่ที่ สะดวกสบายตามอัตภาพของเรา มาอยู่เป็นคนไม่มีเรือน บางคนก็โกนหัวโกนคิ้ว สมาทานศีลอุโบสถ เป็นผู้เรียบง่าย บางคนก็พอมีอยู่มีกินเป็นข้าราชการ แต่ก็สละออกมา แสวงหา อริยทรัพย์ที่จะได้เป็นที่พึ่ง ให้แก่ดวงจิตวิญญาณ ต่อมาในฐานะ ผู้นำผู้รับผิดชอบ ผู้นำผู้รับผิดชอบ ทุกอย่าง ทั้งร่างกายและก็จิตใจกระแสวิญญาณพวกเราด้วย จึงต้องทำหน้าที่ หลายๆมุมหลายๆด้าน เพื่อประคับประคองพวกเรา ให้มีความงอกงาม ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราเองก็ต้องรับผิดชอบตนเองและก็รับผิดชอบต่อส่วนรวม เหมือนทำกันอยู่ทุกวันนี่แหละ ดูแล้วก็งดงามนะ ประมาณเดือนเศษมาเนี่ย2 เดือนมาเนี่ย แม่ขาวแม่ชีรู้สึกว่าจะ น่ารักมากขึ้น เงียบสงบ อาจจะมีบางเวลาที่บ้ามันมี ที่เผลอสติเสียงดังไปบ้าง แต่ก็ร่มเย็น ความสงบร่มเย็นมันเริ่มมีมา เหมือนสมัยก่อนๆ ก็ต้องบอกย้ำเตือนว่าเราต้องทำให้ความสงบร่มเย็นมันมากขึ้นกว่านี้ เพราะวัด ต้องเป็นที่พักพิงเป็นที่ร่มเย็นให้กับ ดวงจิตทุกๆดวง ฝ่ายพระสงฆ์องค์เณรก็เหมือนกันหลวงปู่หลวงตา ก็พัฒนาขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อยแล้ว เราไม่ใช่หนุ่ม เด็กน้อยพระรุ่นรุ่น ไม่ได้มีความรู้อะไรมากสุขภาพเราก็3 วันดี4 วันไข้ ก็จงพยายาม สำเนียกในหน้าที่ในการพัฒนายกระดับดวงจิตวิญญาณของตนเองไปเรื่อยๆก็เห็นมี พัฒนาดีขึ้นมาบ้าง อาจจะไม่รวดเร็ว แต่ก็เห็นแง่มุมที่งดงาม ฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเดือน มิถุนายน วันพรุ่งนี้ก็เริ่มต้น เดือนกรกฎาคม วันคืนมันล่วงเลยไปชั้นแห่งวัยก็ละไปโดยลำดับ วันคืนก็เคลื่อนคล้อยชีวิตก็น้อยไปโดยลำดับ น้อยไป น้อยไปน้อยไป น้อยไป วันเวลาของชีวิตที่เราจะอยู่ในโลก เพื่อเก็บเกี่ยวสัมภารธรรม ซักฟอกจิตวิญญาณ พัฒนาจิตวิญญาณ มันก็หมดไปเรื่อยๆเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความจริงใจต่อตนเอง มีเล่ห์มีเหลี่ยม คดในข้องอในกระดูก มันก็เปล่าประโยชน์ มันไม่ได้อะไรเลย ถ้ามันจะได้บางอย่างก็คือ สมบัติของโลก คนโง่คนหลง คนเซ่อ เชื่อถือศรัทธา แล้วก็มอบปัจจัย ให้ด้วยความหลงด้วยความ ไม่รู้ ฉะนั้นเราจะต้องพยายามเป็นคนที่ซื่อ เป็นคนที่ซื่อที่ตรง ต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สุปฏิปันโนปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ซื่อตรงญายะปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์จากโทษจากบาปจากอกุศล อย่าลืมคำนี้นะ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ ตรงแล้วคือซื่อตรง ไม่คดในข้องอในกระดูกไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมารยาสาไถ ถ้าไม่รู้ทันกิเลสเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่จะไม่จงใจทำเด็ดขาด ญายะปฏิปันโน สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ เราตื่นมาแต่ดึกลุกมาแต่เช้า เดินจงกรมนั่งสมาธิภาคเพียรภาวนา แม้แต่กวาดใบไม้ใบเหล้าใบไร่ในถูศาลาล้างห้องน้ำ ก็ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์แท้ ให้รู้กายรู้จิตให้สติอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันให้มาก สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อสมควรแก่การต้อนรับการกราบไหว้ ถ้าเรากราบไหว้ตนเองได้ มันสุดยอดบุญ สุดยอดกุศล ถ้ามามองอยู่ป้าขาวแม่ชีในเวลานี้ ช่วงนี้นะ สบายใจมากๆยิ่งเห็นเราภาคเราเพียร บอกให้เราขึ้นศาลา บ่ายโมง แต่เราก็ขึ้นบางคนก็มาตั้งแต่ 10 นาฬิกา 10 โมงเช้าเนี่ย กว่าเราจะพิจารณาอาหารเสร็จถ้าวันธรรมดาก็ 3 โมงครึ่งไปแล้ว บางคนก็ 10 นาฬิกา 11 นาฬิกามาแล้ว นั่นคือความภาคเพียรนั่นคือความตั้งใจ เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาสาธุ ฝนน่าจะหนักขึ้น ก็คงจะยุติ ก่อนที่จะยุติก็คือถือโอกาสแจ้ง กับคณะญาติโยมญาติธรรมเราที่ใกล้ที่ไกล วันนี้ญาติโยมโทรมาจากประเทศออสเตรเลีย อนุโมทนาสาธุนะ ได้ติดตามมาทุกวันทุกวัน เพิ่งมารู้จักนี่แหละ แต่ก็ฟังตลอดว่าอย่างนั้น อนุโมทนาสาธุ ก็ขอแจ้งไปถึงญาติพี่น้องญาติโยมที่ใกล้ที่ไกลว่า กำหนดการทอดผ้าป่าและก็พิธีปักหมุด สถานที่ก่อสร้างพระมหาสถูปสารจี ที่เราตั้งใจไว้ตั้งกำหนดการไว้วันที่3ที่4กรกฎาคมคือเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี่ เหลืออีก2 วันวันที่3ก็ใช่แล้วเนี่ย อาตมาก็ ขอเลื่อนออกไป เพราะ สถานการณ์โควิด -19 เนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่ แต่ในใจอาตมาเนี่ยว่าเราไม่มีปัญหาอะไร ถ้าสมมติว่าเราจะจัดเลย ก็เชื่อว่าเราปลอดภัยไม่มีการแพร่เชื้อแน่นอน แต่ ส่วนหนึ่งเพื่อความสบายใจของทางบ้านเมือง แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับ ผู้คนในสังคมด้วย สงสารเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ต้อง รับผิดชอบคงจะกังวลมากแม้เราจัดงานผ่านไปมันไม่มีอะไร แต่อย่างน้อยๆนี่อีก14วันหลังจากนั้น ก็ต้องเครียดต้องกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ ก็เห็นว่า สงสารความรู้สึก ของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แล้วยิ่งไปกว่านั้น พี่น้องเราผู้มีศรัทธา ศรัทธาในพระพุทธศาสนารักในพระพุทธเจ้า แล้วก็เลื่อมใสในวัดป่าโนนกุดหล่มเราเนี่ย ก็จะเสียโอกาส เรื่องเงินเรื่องปัจจัยนั้น อาตมาว่ามันมีค่ามีความสำคัญก็จริง ทุกบาททุกสตางค์ คนจะทำบุญสลึงหนึ่ง บาทหนึ่ง10 บาท100 บาทจนถึงแสนถึงล้าน อาตมาว่ามันมีค่าไม่ด้อยกว่ากันเลย เงินสลึงหนึ่งกับเงินล้านมีค่าไม่ด้อยไปกว่ากัน เพราะมาจากจิตใจของผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใส ในบุญในกุศล รักเทิดทูนบูชาในพระพุทธศาสนา ต้องการจะสร้างความมั่นคง ความ เจริญรุ่งเรืองให้พระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นสมบัติไปถึงลูกถึงหลานในอนาคต ก็เสียดายความรู้สึกในใจ อยากมาเห็นอยากมาร่วมกิจกรรม เพราะพอพิจารณาไปแล้วว่า ถ้าได้มาร่วมกิจกรรมความรู้สึกเป็นสุข ปลาบปลื้มยินดีปีติ น้ำตาอาจจะไหล ด้วยความเอิบอิ่มอยู่ในเวลานั้น ได้ปักหมุดด้วยกัน ได้โปรยดอกไม้ ที่พระคันธกุฎีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรยดอกไม้ ที่เท้าที่แท่นของพระอรหันต์8ทิศ ได้โปรยดอกไม้ลงไปที่จุดศูนย์กลางที่เราปักหมุด เป็นตอหม้อตรงกลางพระมหาสถูปนั้น อาจจะมีความเอิบอิ่มเกิดปีติจนน้ำตาร่วงน้ำตาไหล แต่มาเสียดายความรู้สึกนั้น อยากให้ทุกคนได้ร่วม ทำไม แม้ว่าเราประพฤติปฏิบัติดวงจิตไม่สามารถจะหลุดพ้นจากกองทุกข์กองกิเลสไปถึงความเป็นพระอริยเจ้าได้ แต่อารมณ์ที่รุนแรงในความรู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญนั้น จะนำพาดวงจิตนั้น ไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติก็ย่อมเป็นอันหวัง เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวในพุทธศาสนาหลายๆครั้ง ที่ผู้คนไม่เคยมีศรัทธาก็ตามมีศรัทธาอยู่แล้วก็ตาม ได้โอกาสได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ แล้วเกิดปีติล้นพ้น เสียชีวิตใน เวลาต่อมานั้น เข้าไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ไปถึงสวรรค์ชั้นดุสิตก็มี ปุถุชนเต็มขั้นเลยนะเนี่ย สร้างบาปสร้างกรรมมาด้วย ผิดศีลผิดธรรมอยู่บ่อยๆแต่อารมณ์บางอารมณ์ได้ เสพอารมณ์ที่มันลึกอยู่ในใจ อารมณ์ที่เป็นบุญเป็นกุศล แล้วช่วยดวงจิตไม่ให้ร่วงลงสู่อบายได้ อาตมามาพิจารณาถึงข้อนี้ ก็เลยตัดสินใจเลื่อน งานตรงนี้ออกไป โยนไปถึงนู่นวันที่4ที่5กันยายนวันเยี่ยมโนนกุดหล่ม นะ อีก2 เดือน ก็คาดว่าอาจจะดีขึ้น นะเลื่อนออกไป สงสารผู้ที่อยู่ไกล โดยเฉพาะในจังหวัดที่ มีความเสี่ยงสูงมีโรคระบาดมาก อยากจะมาร่วม เรื่องเงินเรื่องทองมันมีความสำคัญเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่ง แต่ความรู้สึกของพี่น้องเหล่าพุทธบริษัท อาตมาว่ามันสำคัญมากยิ่ง อยากให้ได้มีความรู้สึกด้วยกันมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นกำลังของพระศาสนาด้วยกัน ฉะนั้นจึงแจ้งให้พี่น้องญาติโยมเหล่าพุทธบริษัทที่ใกล้ที่ไกลได้รับทราบ ส่วนผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะโอนปัจจัยเข้ามาก่อน ก็เจริญพรเลย เราก็จะได้รวบรวมไว้ ได้คำนวณถ้าเกิดว่า แบบ แปลนเจดีย์มันเรียบร้อยสถูปเรียบร้อยเราก็จะได้หา บริษัทรับเหมา ก็จะได้คำนวณ กำลังทรัพย์ ว่าประมาณนี้จะทำได้เท่าไหร่ก็สามารถจะโอนเข้ามาได้เลย ร่วมทำบุญมาได้เลย แต่ว่ากิจกรรมเราจะเลื่อนออกไปวันที่4ที่5กันยายน อีก2 เดือนข้างหน้า ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ ฟ้าก็ร้องฝนก็จะมา เผื่อหลวงปู่หลวงตาจะกลับกุฏิพระขาวแม่ชีจะกลับที่พักจะได้ไม่ลำบาก ขออนุโมทนาสาธุกับทุกรูปทุกนามขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ